ดอกซ้ำใดเฮาจังสิเริ่มเก็บนี่จ้ะนี่ นี่มื้อแลงได้เก็บบ่
นี่ ได้เก็บนี่รุ่นนี้มื้อแลงได้เก็บนี่
เด้อพี่น้องโอ้ย เขาทาแห้งจ้ะ ฝอยๆนี่เป็นเม็ดนี่ก็ดอกเห็ดเบิดเนาะ
แม่นมีแต่ดอกเห็ดล่ะนะ
โอ้ย อุ้ยสะอ่อนเด้ อันเห็นดอกหลายๆจังสีพี่อ้ายได้พอ100บ่100กิโลบ่จ้ะ
ประมาณ100กว่าก็เห็นดอกแนวนี่
100กว่าโลได้แน่นอนเนาะ
แม่น ได้
ถึง150บ่กะว่า
ครับ อาจสิบ่ถึงประมาณ130
130จ้าพี่น้อง
130
คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศของคนนอนนาแต่ว่าคนนอนนาจังไดเพิ่นจังมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะนอนนาซุมื้อก็ต้องใช้เงินคือเก่า เขาเพิ่นก็กำลังแล้วปลาล้านสวัสดีจ้า เพิ่นอาบน้ำอยู่พี่น้อง เถียงเพิ่นก็เป็นตาอยู่พี่น้องแบบ คลาสสิกขนาดเลย ครบวงจร สร้างรายได้โดยการเฮ็ดเห็ดเฟืองเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่น
ไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นจ้ะ พี่อ้ายสวัสดีจ้า
สวัสดี
จ้า พอยอมเอิ้นเพิ่นง่ายๆนี่ล่ะพี่น้องพิกัดบ้านสุขวัฒนาตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เพิ่นเปิดฟาร์มเห็ดให้เบิ่งพี่น้องช่วงนี้กำลังออกเลย เพื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากเฮ็ดนำ มีหลายหลายคนคอมเมนต์มาอยู่ ในคลิปน้องเหลื่อมว่าซั่น ว่าใส่อุปกรณ์อย่างอื่นแทนกากมันได้บ่จังซี่นะพี่อ้าย เป็น อิหยังล่ะปาล์มเนาะ
เอิ้นทะลายปาล์มบ่
ทลายปาล์ม ทางเฮานี่บ่เคยเนาะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อทางเรา
แล้วก็บ่ทันทดลองพี่น้องเพราะว่ามันทางนี้มันมีวัตถุดิบหลักก็คืออันนี้ล่ะกากมัน นี่เอามาเข้าโรงเรือนได้จักมื้อแล้วพี่อ้ายนี่
ตัวนี้ เฉลี่ยแล้วประมาณ10มื้อ
10มื้อ
แต่ค่าเขาลงเรือนมานี่ได้ 10มื้อ
โอ้ รวมๆแล้วตั้งแต่มื้อหมักมื้อจนได้เก็บเห็ดนี่จักมื้อพี่อ้าย
15มื้อ
15มื้อเต็มเนาะ
15มื้อประมาณ15มื้อ
เดือนหนึ่งเฮาได้เฮ็ดจักเทื่อ
เฮ็ดเดือนละเทื่อนี่ล่ะ
เดือนละเทื่อ
ก็เราสิเก็บเบิดเราต้องรื้อออกอีก
ต้องพักโล่งไว้
ก็เฉลี่ยจะเดือนหนึ่งแม่น
จ้ะ ดอกเห็ดงามๆเนาะพี่อ้ายเนาะ ดอกซ้ำใดเฮาจังสิเริ่มเก็บนี่จ้ะนี่ นี่มื้อแลงได้เก็บบ่
นี่ ได้เก็บนี่รุ่นนี้มื้อแลงได้เก็บนี่
เด้อพี่น้องโอ้ย เขาทาแห้งจ้ะ ฝอยๆนี่เป็นเม็ดนี่ก็ดอกเห็ดเบิดเนาะ
แม่นมีแต่ดอกเห็ดล่ะนะ
โอ้ย อุ้ยสะอ่อนเด้ อันเห็นดอกหลายๆจังสีพี่อ้ายได้พอ100บ่100กิโลบ่จ้ะ
ประมาณ100กว่าก็เห็นดอกแนวนี่
100กว่าโลได้แน่นอนเนาะ
แม่น ได้
ถึง150บ่กะว่า
ครับ อาจจะบ่ถึงประมาณ130
130
130นี่คือตายตัวอยู่แล้วนะ
บาทต้นทุนต่อโรงเรือนนี่หลายปานใดต่อรอบ
ต้นทุนบ่
ต้นทุนที่เฮาสิได้
ก็ประมาณ1,500
1,500แค่นั้น
แม่น
1,500นี่เฮ็ดจักกิโลพี่ใหญ่ราคาโลละจักบาทขายให้ไหมคะ
โลละ60 บาท
60 3 6 18ประมาณ30โลเนาะต้นทุนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยู่วางหันถ้าขายถ้าเฮ็ด
ถ้า 30 โลนั่น ทุนเราต้องใช้แม่นทุนเราอยู่นี่
เป็นทุน ทุนเฮาอยู่นี่ อีก100กิโลคือเป็นกำไร
100โลคือ กำไรของเรา
100โลก็ประมาณ5-6,000เนาะ กะเฮ็ดลงสองโรงเรือนนี่เดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อ
เออกะสิรายได้กะสิอยู่ประมาณเดือนละหมื่นกำไรมันคือว่า
ประมาณนี้ล่ะเออ <laughs> บ่หลุดดอก
โอ้บ่หลุดนี่เนาะ เคยมีหลุบมี บ่ออกบ่พี่ใหญ่ของเจ้า
มันก็ออกเคยอยู่ แต่ว่าก็ส่วนน้อย
ส่วนน้อย
แม่นส่วนน้อย
แสดงว่าเพิ่นมีเทคนิคดีๆเทคนิคดีๆในการ เฮ็ดเห็ดให้ออกสม่ำเสมอนี่คือหยังพี่อ้ายหัวใจสำคัญเลย
เราก็ต้องเอาใจมันตามมันนี่ล่ะเฮ็ดไปตามขั้นตอนบ่ต้องลัดขั้นตอนมันนะ
บ่
เฮ็ดไปเฮ็ดเราเคยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดคือเก่าล่ะแนวใดเราเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดคือเก่ามัน มันจั่งบ่พลาด
เรื่องอากาศนำแม่นบ่
แม่นอากาศก็ต้องเป็นใจนำ
เออความสะอาดในโรงเรือนนำบ่
ต้องสะอาดในโรงเรือนต้องสะอาด
นี่เป็นพื้นดินธรรมดาเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นพื้นดินเรานี่แหละ
ต้องให้แห้งบ่แห้งอยู่เลยบ่
ให้แห้ง เราเก็บเบิดแล้วนั่นคือต้องทำความสะอาดออกปัดออก
โอ้
ให้ลมพัดนะ
จ้ะ กากมันที่ใส่นี่หลายปานใดพี่อ้ายต่อโรงเรือน
2 ตัน
2 ตันโรงเรือนละ2 ตัน
โรงเรือนละ 2 ตัน
จ้ะ ก็สิได้เฮ็ดอยู่ประมาณ130โล เฉลี่ยแล้วก็บ่หลุด100โลได้บ่พี่อ้าย
ได้อยู่
ได้อยู่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ100นั่นล่ะ บ่หลุด100ดอกถ้าดอกเห็ดนี่เห็นแนวนี้นี่
หมู่เสื้อเห็ดเสื้อหยังนี่รับมาแต่ไสพี่อ้ายมีพี่น้องเฮาคอมเมนต์
ไปรับ ไปซื้อเพิ่นมานี่ล่ะแต่อยู่อำเภอเดชนี่ล่ะเพิ่นมีหม้องขายของเพิ่นอยู่
บ่ แถวศูนย์การค้าบ่
แม่นแม่นศูนย์การค้าก็แม่น
เพิ่ นได้ส่งบ่พี่อ้ายหรือว่าเราต้องไปเอาเองแถวเฮานี่
ถ้าเราเฮ็ด ส่วนน้อยเนี่ยเราต้องไปเอาเอง
บ่
คันส่วนหลายน่ะเขาจั่งมาส่งมันจั่งคุ้ม้ค่าของเขาหั้นนะ
โอ ก็คือเพิ่นบ่ได้รับส่งเคอรี่เนาะ
บ่บ่
พี่น้องอยู่แถวเฮาก็เข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้ออยู่ในอันศูนย์การค้าเดชอุดมเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่น
สันเทิงก็ออกหลายคือกัน โอ้ยแนมเห็นเป็นเห็ดเบิด ฝั่งนี้สิยังเม็ดน้อยอยู่เนาะ
ยังเม็ดน้อยตัวนี้
เออจ้ะ 1 2 3 4 10 ชั้นเนาะพี่อ้ายทั้งเบิด
10 ชั้น
เข้าท่าพี่น้องแต่ว่าโรงเรือนเราก็สะอาดดีอีหลี อันขอเปรียบเทียบระหว่างมุ้งกระเบื้องกับมุ้งหญ้านี่พี่อ้าย
ดอกนี่นะ
อันใดมันดีกว่ากัน
มุงหญ้ามัน เฮ็ดง่ายกว่ากระเบื้องแล้วมัน อุณหภูมิมันได้
บ่ โอ
อากาศมันจะดีก้ว่ากระเบื้องกระเบื้องมันสิร้อน
จ้ะ แต่ว่าหญ้าเฮา หญ้ากับกระเบื้องบัดนี้อันใดแพงกว่ากัน
มันเฉลี่ยแล้วมันก็ ต้นหญ้าล่ะถูกกว่า
ถูกกว่าเนาะ แต่ว่าอายุมันเด้พี่อ้ายหญ้าสำหรับหญ้า
มันก็ประมาณได้4 ปี5 ปีเราก็ซ่อมได้นะ
โอ้ซ่อมได้
เราซ่อมได้
บ่แม่นว่ารื้อออกเบิดเทื่อเดียว
บ่เราซ่อมได้
นึกว่ารื้อออกแล้วลงทุนใหม่ไปออกไปทางนอกพี่อ้าย <laughs> เหงื่อแตกแล้ว <laughs> ข่อยขาวลงเฮ็ดนี่ข่อยจอยเลยพี่น้องเอ้ย
ลดหุ่นที่ล่ะ
ลดหุ่นเลย เวลาเก็บเฮาได้รื้อผ้าจั่งสิออกบ่พี่อ้าย
หื้อแนวนี่ล่ะหื้อแนวนี้แต่กลางคืนอากาศมันก็เย็นกว่านี้นะ
กลางคืน โอ้ บ่ ฮื้อๆแต่ปองเขานี่บ่
เนี่ยหื้อจั่งซี้ล่ะ เหือไปเลย
จ้ะ ก็สิเก็บแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
เลือกเก็บแต่ดอกใหญ่มัน
เออ ถมตีนไว้ดีๆ ได้เฮ็ดได้มีรายได้ทุกเดือนบ่พี่อ้าย
ทุกเดือนดู
ทุกเดือนเนาะ
ทุกเดือนพวกนี้
ทุกเดือนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดือนละหมื่น ใช้พื้นที่แค่ สองโรงเรือนนี่ถึงครึ่งงานบ่พี่อ้าย
เฉลี่ยแล้วประมาณ งานนี่แหละ
ประมาณงานเนาะ
แม่นประมาณงานหนึ่ง
ข้างเถียงนาเด้อพี่น้องนี่เพิ่นนอนอยู่นา หาอยู่หากินก็ง่าย ก็ถือว่าน่าเฮ็ดอยู่อยากให้พี่อ้ายแนะนำพี่น้องเฮาแหน่ เป็นจั่งใดอันเฮ็ดเห็ดนี่มันยากมันง่ายบ่ สำหรับผู้ที่เฮ็ดมาแล้ว 4 ปีนี่
มันก็บ่ยาก คือว่าโอ๊ยเฮ็ดคราวเดียวเราก็แล้วล่ะ
เออ
บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อ
บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อ
แม่น
เอาอันนี้มาหมักลงนี่
ก็บ่
ก็ถิ้มไว้
ก็ถิ้มไว้บ่เกิน
บ่ได้เบิ่งมัน
ชั่วโมงก็แล้ว
<laughs> ใช้รถเจ้าของบ่พี่อ้าย
รถเจ้าของ
รถเจ้าของ อันราคามันเด้ ราคากากมันตันละเท่าใด
กากมันนั่น
เออ
ถ้ามีรถเราไปเอาเองนั่นตันละ100
ตันละ100แค่นั้น
ตันละ100
2 ตันนี่สี่ สองโลงนี่4 ตันเนาะ
4 ตัน400 บาทถ้าเราไปเอาเองเรา
400บาท โอ้ ถ้าเราจ้างรถก็สิกว่านั้น
จ้างรถเพิ่นก็จะคิดเอากว่าหั้นอีก
ก็เฉลี่ยลงทุนรอบละ1,500ต่อโรงเรือนเนาะ
แม่นคือสูงสุดละ1,500นี่
สูงสุด บาทนี้
ถ้าเราไปเอาเองเราน่ะ
อันนี้ลงทุนรอบแรกนี่พี่อ้ายรวมเบิดนี่ เทิงกากมันเทิงหยังนี่เท่าใดบาทนี่
เทิงโรงเรือนนี่บ่
จ้าเทิงโรงเรือนพร้อมเก็บ
เริ่มแรกเลย
เออเริ่มแรกเลย
ประมาณ15,000 แม่นคือแพงสุดแล้วล่ะ
15,000เนาะ แพงสุด อันนี้คือใส่ไผ่หญ้าเด้อพี่น้องเด้อ สองโรงเรือนพี่อ้ายก็สิใช้ลงทุนอยู่ประมาณ30,000เนาะ
ประมาณ30,000
30,000เฮ็ด3 เดือนก็คืนทุน
เฮาก็คืนทุนเฮาแล้ว
นั่นเนาะ ก็มี
<laughs> ก็มาไล่สิจักปีบัดนี้
4 ปี
4 ปี
โอ้ยมันใครก็เฮ็ดอย่างอื่นเนาะ
ดีกว่า
ดีกว่า
ที่ตัวนี้เฮาเฮ็ดนาเฮาก็ได้เทื่อเดียวบ่เกิน10 สอบ
ได้ถมก่อนบ่พี่อ้ายนี่
ที่แรกมันเป็นกันนาเฮาต้องถมก่อน
ถมก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
ถ้าเป็นภูสูงแล้วก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยัง
บ่ต้องถมก็ได้โอ้
แม่น ง่าย
ก็คือแบ่งพื้นที่ที่งานนาเนาะ
แม่น
มาเฮ็ดเป็นโรงเห็ดพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเห็ดกับเฮ็ดสวนพี่อ้ายเคยเฮ็ดสวนบ่
เคยอยู่
เปรียบเทียบให้พี่น้องเราฟังแหน่ มันเคยไปสัมผัสสวนนำเฮ็ดเห็ดนำมัน
ก็ เฮ็ด
แตกต่างกันจั่งใดพี่อ้าย
เห็ดนี่คือว่า เราลงทุน มันได้เห็นเงินไว ไวกว่าปลูกผัก
15 มื้อแค่นั้น
15 มื้อแค่นั้นเราต้องได้เงินคืน
โอ้ปลูกผักเด้พี่อ้าย
ปลูกผักมันต้องใช้เวลาเป็นเดือน
45 มื้อเนาะขั้นต่ำเนาะ
แม่น ขั้นต่ำพู้นล่ะ
โอ
คือต่ำสุด
้ บาดนี้ก็ลงทุนคือกัน
ลงทุนคือกันตอนนั้นเราไปนั่งตากแดดเดะนั่น
โอ้อันนี้อยู่ในโฮม
อันนี้เราเฮ็ดแล้วไปนอนเฉยอยู่เทิงเถียงพู้น
เออ ความเสี่ยงก็สิพอๆกันอยู่เดะเนาะพอกันบ่ฮึเฮ็ดผักเสี่ยงกว่า
<laughs> เฮ็ดผักเสี่ยงกว่าแต่ว่าตอนนี้ราคาเราคันมันต่ำสุดคือราคาสูงคือ60อยู่แล้ว
โอ้
ราคาผักมีขึ้นมีลง
ผักเสี่ยงกว่า
แม่น
โอ้ผู้ใดมีพื้นที่ประมาณงานหนึ่งเฮ็ดได้เด้อพี่น้องลงทุน แล้วก็แต่ว่าสำคัญก็ต้องมีวัตถุดิบเนาะพี่อ้ายเนาะ ถ้า
วัตถุดิบมันมีอยู่ดอก แถวเรามี
แถวเฮา
แถวเรามี
บัดเรื่องการตลาดเด้พี่อ้ายบัดนี้ยากบ่ส่งไส
เพราะโรงงานมันหลาย โอ้ยตลาดบ่ยาก
บ่
แม่ค้ารับคืนละ500เขาก็เอา
500 โล
แม่นคิดแต่บ่มีให้เขา
ปาด เห็ดเฟืองนี่บ่
แม่นเฮ็ดเฟืองนี่
พี่แต่เฮาเฮ็ดบ่ได้
คิดแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดตามอันนี้ของเขาเจ้า
บาดนี้ เออ คือเฮ็ดแค่นี้พี่อ้ายฮึอะคือว่าอยู่แบบพอเพียงบ่ จั่งบ่ขยายออกเป็น5โรง10โรงจั่งซี้นะ
มันแนวนั้นมันต้อง เราต้องเฮ็ดส่ำนี้พอเพียงเฮ็ดหลายกว่าหั้นก็ลงทุนไปหลายบัดยามบ่ได้มันก็บ่ได้จั่งซี้นะ
โอ้
เราก็ดูแลบ่ได้เวลาเราลงหลายหลายบาดเราเก็บบ่ทันจ้างคนงานอีก มันก็ใช้รายจ่ายไปอีก
มันก็สิเปลืองไป โอ
เราต้อ้งเฮ็ดส่ำนี้พอเฮ็ดได้อยู่ได้
อันนี้คือเขาเอิ้นจั่งใดล่ะ อันธุรกิจในครัวเรือน
แม่นรายได้เสริม
รายได้เสริม คันสิไปขยายออก เฮ็ดเอาเป็นรายได้หลายๆก็ สิดูแลบ่ดีก็สิเฮ็ดก็สิบ่ออกอีกเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นเราดูแลบ่ทั่วถึง
เออ นี่ก็คือเฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ อยู่ได้ส่ำนี้อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
เออ ลงทุน 30,000 3 เดือนคืนทุน
เออ
หลังจากหั้นก็คือ หมุนพอหมุนไปหมุนมาเนาะ
ก็คือ ได้ตลอด
ได้ตลอดมีแต่ได้ อยู่หน้าก็มีความสุขพี่น้องเลี้ยงงัวพร้อมอยู่ใต้ตารางเถียง เขาแล้วเบิดเลยเนาะพี่อ้ายเนาะ
แล้วเบิดแล้ว
เออก็ถือว่าพออยู่ได้พี่น้องเฮ็ดเห็ด ผู้ใดเฮ็ดก็บ่เซาเฮ็ดจักคนดอก เดือนละเทื่อก็ยังดีเนาะ
บ่ เดือนละเทื่อก็โพดแล้วเออ
เออ ความเสี่ยงก็คือ ถ้าเฮาเฮ็ดตามขั้นตอนก็สิบ่มีความเสี่ยง
บ่มี
ให้ได้รายละเอียดทุกขั้นตอนเนาะตาม
เราเคยเฮ็ดจั่งใดก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นนะ
ถ้าลัดขั้นตอนก็คือเห็ดสิบ่ออก
เราเฮ็ดมักง่ายมันก็บ่ออก เพราะว่าของตัวนี้มันมักความสะอาดมันมักสะอาด
จ้ะนั่นละกะผู้ใดสนใจอยากมากะมาได้เด้อพี่น้องเด้อทักแม่ต้อยมาก็ได้เดี๋ยวสิพาลงมาเบิ่ง สูตรก็สิคล้ายๆกันเนาะแต่ละหม่องเนาะพี่ใหญ่เนาะ
คล้ายๆกันนั่นล่ะ
มักสูตรมักสูตรหยังคือกันเบิด
คือกันหมดนั่นล่ะเขาเฮ็ดคือกันเบิดนั่นล่ะ
จ้ะมักแล้วกะใส่กากล่างบ่เขาเอิ้น
ใส่เปลือกล่างนี่แหละมาหมัก
เปลือกล่าง
เอามาหมัก
โอ้เปลือกล่าง มันมีจักแบบพี่อ้ายเปลือกมันนี่
มันจะมีสองแบบ มีสิมีเปลือกล่างกับเปลือกดิน
โอ้ เฮาเอาเปลือกล่างแม่นบ่
เราต้องเอาโรงเรือนเราต้องใส่เปลือกล่าง
บ่ มาเอามาลงอ่างนี่บ่ต้องเฮ็ดอ่างหมักเนาะ
แม่น ตัวนี้มาเฮ็ดบ่อหมัก เอิ้นบ่อหมัก
บ่หมัก กว้างยาวประมาณเท่าใดพี่อ้ายนี่
ก็แล้วแต่เราสิใช้
บ่ นี่คือหมักไว้สองโรงเรือนมันสิเต็มนี่พอดีบ่ ตอนเอาขึ้น
ตัวนี้มันเป็นบ่อน้อยเราหมักเทื่อละโรงเรือนบ่อนี่
โอ้บ่ นึกว่าหมักเต็มนี่ได้สองโรงเรือน
บ่ ได้
โอ้นี่คือขนาดประมาณ2 เมตรบ่พี่อ้าย2 คูณ 3บ่
2 เมตร คูณ2 เมตร 50หรือมั้ง
2 เมตรคูณ2 เมตร 50เนาะ เลิกประมาณ80 เซนบ่พี่อ้ายถึงเมตรบ่นี่
ประมาณ60 เซนนี่ล่ะ
60 เซนเนาะ แล้วก็เฮ็ดท่อระบายออกนำเนาะ
แม่นท่อระบายน้ำ
เวลาหมักส่วนประกอบต่างๆก็สิหมักไว้ทางนอกก่อนจักมื้อพี่อ้ายบัดนี้เราจั่งสิได้เอาขึ้นไปไว้ในโรงเรือน
4 มื้อ 4 คืน
4 มื้อ 4 คืน
จั่งเอาขึ้นไปได้
เอาขึ้นไปได้ ส่วนประกอบมีหยังแหน่บาดนี้ในการหมัก
มันก็มีปุ๋ยคอกเรานี่ล่ะบ่มีหยังหลาย
ปุ๋ยคอกขี้งัวบ่
ขี้งัวกับรำ
กับห้ำ เอา
ตัวนี้
ผสมกันเลย
แม่นผสมกันเลย
คนๆในนี้เลยบ่พี่อ้าย
เอา ผสมโรยหน้าชั้นมัน
โอ้ห้วยทั้งเทิง
แม่น
บาดนี้4 มื้อแล้วเอาเขาไปโรงเรือนเนาะจักมื้อบาดนี้จั่งได้อบไอน้ำได้ยินว่ามีการอบไอน้ำนำ
อบไอน้ำเอาขึ้นแล้วมื้อหนึ่งมื้อที่สองอบเลย
บ่ อบโดนปานใดใส่อุณหภูมิหลายปานใดพี่อ้าย
อุณหภูมิ60 ให้มันได้4
60
ชั่วโมง
4 ชั่วโมงพอแม่นบ่
พอ
ฆ่าเชื้อแม่นบ่เพิ่นว่า
แม่นอบเราอบฆ่าเชื้อมัน
โอ้ อบฆ่าเชื้อบาดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ต่อตัดใยบ่ อบแล้วจักมื้อ
อบแล้วเราก็เข้าไปรดน้ำ รดน้ำแล้วก็ยายเชื้อนะ
โอ้รดน้ำแล้วจั่งยายเชื้อ
แม่น ภาษาสิเป็นเชื้อรา
โอ
ถ้าเราบ่รดนี่มัน้สิเป็นเชื้อราเลย
บ่ ก็คือ ป้องกันเชื้อราคือรดน้ำก่อน
แม่นถ้าบ่รดน้ำนี่เป็นราเบิด
บ่
เชื้อเดินบ่ได้
โอ้ บาดนี้จั่งใดต่อพี่อ้ายบาดนี้
เฮายายเชื้อแล้ว4มื้อ4คืนเฮาก็จะรดน้ำอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้
ถ้าอากาศดีนี่อีก2มื้อ รอเบิ่ง2มื้อก็เห็นดอก
เห็นดอก
แม่น
รดน้ำเทื่อที่สองนี่คือตัดใยแม่นบ่เขาเอิ้น
แม่นเอิ้นว่าตัดใย เทื่อที่สองนี่คือแล้วเลย
โอ้
ถ้าเบิ่งแต่ดอกมันบาดนี้
ถ้าเบิ่งแต่ดอก บาดนี้ช่วงเฮาเก็บออกจั่งซี้เฮาได้รดน้ำเพิ่มบ่พี่อ้ายเรื่อยๆบ่
ก็ใช้สเปรย์ฉีดเอา
พ่มๆบ่
แม่นพ่นน้ำเป็นฝุ่นละออง
โอ้
บ่ต้องให้หลาย
จ้ะ สังเกตเอาบ่ว่ามันแห้งบ่แห้งบ่พี่อ้ายหรือต้องจำเป็นต้องรด
เราต้องสังเกตเอา สังเกตเอาถ้าดอกเห็ดเฮามีน้ำหลายนะเฮาบ่ต้องให้มัน
บ่เบิ่งดอกมันเอาเนาะ
เบิ่งดอกมันเอา
แต่ว่าพี่น้องเฮาก็ต้องทดลองเรียนรู้ด้วยตนเองเนาะ
แม่นเรียนรู้ด้วยตัวเองจั่งสิรู้จัก
จ้ะเพื่อมีผู้สนใจอยากมาเรียนรู้นำได้บ่นี่พี่อ้าย
ได้ได้ได้
ได้เนาะอยู่ทุ่งนาพี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของฟาร์มน้องเหลื่อมนั้นสิอยู่ข้างบ้านแม่ต้อย นี่สิลงมาในซอยหยังก็พี่อ้ายเขาเอิ้นซอยมีชื่อซอยบ่
อุ้ย
บ่มีเนาะ
บ่มีซอยดอก
เออซอยมันสิลัดขึ้นทางโน้นบ้านเหล่าก็สิมีสองเจ้าอยู่นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่ทุ่งนานี่ก็พอถือว่าพออยู่ได้เนาะพี่อ้ายเนาะ
ก็พออยู่อยู่
เออเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็หักลบต้นทุนแล้วเหลืออยู่เดือนละหมื่นกำไรมัน
แม่น
พอได้ใช้พี่น้อง
พอได้ใช้อยู่
เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจว่าแต่ผู้ใดมีวัตถุดิบเนาะวัตถุดิบหลักก็คือขี้มัน
แม่นถ้ามีตัวเดียววัตถุดิบนั่น
จ้ะ
คือเปลือกมันถ้ามีเปลือกมันยามใดก็เฮ็ดได้
ก็คือช่วงที่ไปสัมภาษณ์น้องเหลื่อมนั่นก็คือว่าช่วงที่ลงแป้งเฮาบ่มีมันก็สิบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เฮาก็ต้องรอ
ชะลอช่วงนั้นก็สิบ่ได้เงินใช้ปานใด <laughs> ประมาณจักเดือนเฮ้อพี่อ้ายที่ลงแป้งบ่เฮาบ่มีมันเฮ้อ
มันก็บ่อันนี้ดอกมันพอได้ตลอดอยู่
โอ้
เดือนละเทื่อเฮาต้องได้
เฉลี่ยแล้วต้องให้ได้เฮ็ด
แม่น
เฮ็ดได้เดือนละเทื่อเนาะ
เฮาต้องเฮ็ดเฮาต้องได้ของเดือนละเทื่อ
โอ้รอคิวกันเอา
ลงแป้งเฮามันมีตลอดนะ
อย่างบ่ได้ก็เดือนละเทื่อแต่ว่าเฉลี่ยเฮ็ดแล้วก็คือสองโรงเรือนนี่เดือนละเทื่อเพราะว่าต้องพักโรงไว้นำ
ต้องพักโรงไว้นำ
ถ้าซั้นมันสิบ่ออกแม่นบ่พี่อ้าย
มันสิเป็นเชื้อราถ้าให้โรคมันแห้งมันจั่งออกดี
โอ้ คือเก็บแล้วเรียบร้อยเฮาต้องรื้อผ้าออกให้อากาศเข้าบ่พี่อ้าย
ให้อากาศเข้า
ทำความสะอาดเอา
รื้อผ้าออก
กากมันออกให้สะอาดเรียบร้อย
ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เฮาจั่งเอามาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง
เออจ้ะกากมันนี่คือเฮ็ดได้รอบเดียวเนาะ
ได้รอบเดียว
ก็คือเอาออกมาก็ไปใส่นาใส่สวน
เอาออก ใส่นาใส่สวนงาม
งาม ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดบ่มีฝุ่นใส่สวนขายจั่งใดพี่อ้ายได้
ก็เอาใส่แต่นาเจ้าของนะบ่เคยขายจักเทื่อ
มีส่วนผสมของขี้งัวแน่เนาะ
แม่น
หมักหลายอย่างมีประโยชน์จังว่าเอาไปใส่สวนพี่น้องใครสนใจก็ทักมาได้เด้อ เดี๋ยวจังสิโทรประสานกับพี่อ้ายเพิ่นให้อีกเทื่อนึง กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอาชีพเสริมสร้างรายได้ อยู่ทงนาพี่น้องคนนอนนาก็มีรายได้ คนนอนนาก็มีรายจ่ายคือกันว่าซั่น <laughs> แต่ว่าอากาศดีๆเนาะพี่อ้ายเนาะ
อากาศมันดี
หากินก็ง่าย เวลาเก็บเห็ดกลางคืนก็สิเย็นแหน่ก็สิกดอยู่ในบ้านอยู่บ่จัก
อุ่นอุ่นอุ่น
กะอยากให้พี่อ้ายแนะนำแหน่สุดท้ายเป็นตาเฮ็ดบ่คือพี่อ้ายนี่
บ่เย็นดอก
เฮ็ดมา4
กะ
ปีนี่เป็นจั่งใดมีอุปสรรคปัญหาบ่
มันก็บ่มีดอก อุปสรรคบ่ค่อยมีดอกแต่ว่าเราเฮ็ดเราต้อง หมั่นทำความสะอาดของมัน
โอ้
มันมักสะอาดแล้วก็มักบ่มักแฉะนะ
เอาให้พอดีบ่ทุกอย่าง
เราเฮ็ดสะอาดแล้วเราก็เฮ็ดได้อีกมันก็ได้ผลไปตลอด
จ้ะ สำคัญก็ต้อง
แม่นก็บ่มีหยังดอก
พักไว้
คือว่าเฮ็ดมาตลอดก็คือจั่งพออยู่อยู่
4 ปีเต็มเนาะ
พออยู่
พออยู่พอได้หมุนเวียนใช้จ่ายในครัวเรือนละพี่น้อง
แม่น
นอนนาก็ต้องใช้เงินคือว่าล่ะลูกเต้าก็ต้องกินต้องเรียนเนาะ กะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่อ้ายพ่อยอมหลายๆจ้ะที่ให้ความรู้จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
อ่าสวัสดี
ถ้าผู้ใดสนใจก็ อยากมาเรียนรู้นำก็ ทักแม่ต้อยมาก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องทักมาทาง Facebook ก็ได้ลอตเต้โตเต้แล้วก็เพจแม่ต้อย อุบลฯคนนํา้ยืน เดี๋ยวสิพาลงมาเบิงลงมาหาเราจ้ะเพราะว่าบอกพี่กัดบ่ถือพี่น้อง <laughs> อยู่ทงหน้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีจ้า